สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
สวัสดีครับ
Design Talkative รายการที่จะมา talk มาทีบ
กับเรื่องเทรนๆและเรื่องไทยๆนะฮะกับพิธีกรคู่หูดูโอรูปหล่อเป็นพิเศษเลยนะฮะอาจารย์แปงจอมป่วนปากร้ายใจเหมียวนะฮะ
ครับ และผมนะครับต้องฝากหัวใจน้อยๆของผมในกับท่านผู้ชมทางบ้านอาจารย์ก๊อฟจอมป่วนปากดีสีไม่ตกฮะโอ้โห
เอ้ยนี่คุณเป็นพระเอกลิเกหรือเปล่าเนี่ยคุณจะมาออดอ้อนอะไรกันตั้งแต่เริ่มต้นรายการเลยเนี่ยอาจารย์ก๊อฟ
คือผมเนี่ยเห็นกระบวนการในการสร้างแฟนคลับฮะอาจารย์แปงแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
แม่เป็นไปได้ไหมเราจัดรายการมาเกือบสองปีนะฮะ
ฮะ
เราควรจะมีแฟนคลับเป็นของเราเอง
มากมากกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะนี่
ทุกวันนี้มีอยู่ประมาณสามคน
ผมผมดีกว่าหน่อยผมหลักสิบ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องออดอ้อนกันสักหน่อยดีกว่าฮะ
อืม
นะอย่างที่บอกท่านผู้ชมในทุกอาทิตย์เลยรายการเราจะชวนท่านผู้ชมนะฮะมาทอล์กมาถีบกันด้วยนะฮะ
ครับ อืม
ว่าจริงๆแล้ว Design อย่างที่บอกเป็นเรื่องใกล้ตัวและท้ายที่สุดถ้าเราเข้าใจกระบวนการออกแบบจะมาแต่งบ้านแต่งคอนโดนะฮะไปจนถึงทำร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะ
ครับ อืม แหมช่วงนี้ฝนตกเยอะอาจารย์ก๊อฟน้ำท่วมด้วยนะ
ครับใช่ฮะ อ่า
เออ
ครับน่าเป็นห่วงนะฮะ depression หรืออะไรต่างๆพายุพายุนะเข้ามาที่ภาคกลางเยอะเลยนะฮะ
ครับ อืม ได้ข่าวว่ามาเป็นระลอกระลอกเลยแล้ว
ครับ
ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้มันยังมันยังไม่หมดหน้าฝนง่ายๆนะเนี่ย
ผมเนี่ยนะฮะที่ทำงานออฟฟิศนี่นะอยู่แถวอโศกแล้วก็รู้เลยนะฮะพอฝนตกมาสักชั่วโมงเดียวเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ครับ อืม อ่า
ไหลลงแสนแสบได้แต่ประเด็นก็คือแสนแสบเต็ม
ครับ
พอแสนแสบเต็มนะฮะลงไม่ได้ชั่วโมงเดียวท่วมแล้วอโศก
มันมันเต็มเพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้กระสอบทรายอะไรสมัยปีห้าสี่ยังอยู่หรือเปล่าฮะ
ครับ โอ้นานไปแล้วฮะไม่ใช่ฮะน้ำต้องบอกจริงๆว่าน้ำในแม่น้ำนี่มีปริมาณสูงแล้วผมว่า
อืม ปริ่มมากเลยนะฮะปริ่มมากเลย
ปริ่มมากนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้นะฮะผมว่าก็ก็ต้องนะฮะช่วยกันแก้ไขกันต่อไปนะฮะ
ครับ ระวังไว้นิดนึงนะครับก็ ต้องแสดงความเห็นใจนะฮะแล้วก็เสียใจกับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคือจังหวัดแปลกๆปีนี้นะคือโอ้โหเมื่อก่อนเราไม่เคยได้ยินข่าวนะว่าทาง
ครับ อ่า ครับ ว่าจะมีท่วมนะเออ
ชลบุรีพนัสนิคมปราจีนบุรีน้ำท่วมนะแต่ปีนี้โอ้โหท่วมกันเต็มที่เลยเออนะ
ครับ ปราจีนนี่ผมไม่ค่อยเคยได้ยินเลยเออปีนี้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็นะฮะช่วยกันดูแลช่วยกันแบ่งปันกันแล้วกันนะฮะเพราะนั้นเราก็เป็นห่วงกันทีนี้มาถึงวันนี้ที่เราจะมาชวน Talkative ท่านผู้ชมทางบ้านบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากทราบเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการอัปเดตข่าวสารในโลกออกแบบมันเป็นยังไง
อืม ครับ อ่า อืม อืม อ่า แน่นอนเลยนะเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นจุดประสงค์สำคัญในการทำรายการ
ครับ อืม
Design Talkative ที่เราอยากจะแบ่งปันความรู้ในโลกของการออกแบบมาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันผู้ชมกันถึงหน้า
ครับ โห
ทีวีเลย
แต่ที่สำคัญท่านผู้ชมบอกเรามาเลยว่าอยากดูเกี่ยวกับ
อืม
Design News เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข่าวออกแบบหน่อยได้ไหมแต่ประเด็นที่ท่านผู้ชมบอกพวกเราคือไม่อยากให้พวกเราทำ
อืม ครับ เออนั่นน่ะสิแหมเราก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะว่า
มาเคืองกันตรงนี้แต่ว่า
เออ
นะเราก็เอาใจท่านผู้ชมนะ
นะ
เบื่อหน้าเราสองคนนี่เป็นโรงเรียนชายล้วนกันมานานเหลือเกินวันนี้เรามีน้องฝ้าย อ่ามาอัปเดตข่าวสาร
ไอ้น้องฝ้ายนี่เขาเป็นใครฮะอาจารย์ก๊อฟ
น้องฝ้ายจะมานะเล่าข่าวเกี่ยวกับการออกแบบนะซึ่งเราแบ่งเป็นหมวดตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่และก็ข่าวสารต่างๆให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตว่าจริงๆโลกออกแบบในปัจจุบันนะครับทั้งไทยทั้งเทศเลยมีอะไรน่าสนใจไปพบกันเลยครับ
ครับ อ่า อืม อืม
Design Update ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายมีข่าวสารในวงการ Design มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมในช่วง Design Update ค่ะ แต่ว่าจะมีข่าวสาร Design ที่น่าสนใจอะไรบ้างนั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องไปติดตามชมกันค่ะ สำหรับข่าวแรกในวงการ Design วันนี้นะคะฝ้ายมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆ เอาใจคนที่รักเครื่องบินมาฝากค่ะ อาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวอะไรกับเครื่องบินค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับของบริษัทโมโตอาร์ตนั่นเองค่ะ ได้นำเอาชิ้นส่วนของเครื่องบิน ซึ่งไม่ใช่เครื่องบินธรรมดานะคะ เป็นเครื่องบินรบเลยทีเดียวค่ะ มาทำเป็นชิ้นส่วนของเฟอร์นิเจอร์สำหรับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกนะคะ ซี หนึ่งหนึ่งเก้า Rudder Desk นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องย้อนกลับไปที่ทศวรรษที่ สี่สิบ กันเลยทีเดียวค่ะ เครื่องบินลำนี้นะคะ มีหน้าที่ในการขนส่งและลำเลียงอาวุธนะคะ ในสงครามเวียดนามและเกาหลีนั่นเองนะคะ ซึ่งในการทำงานเนี่ยเห็นว่าใช้เวลาทำถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงกว่าจะได้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้ออกมาเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นที่สองนะคะ เป็น บี ยี่สิบห้า Bomber Deck Series นั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่านำมาจากเครื่องบินที่ไม่ธรรมดาค่ะ อยู่ในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ที่ทำการปล่อยระเบิดลงในมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็มีความน่าสนใจในการนำมาทำเป็นโต๊ะเหมือนกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่รักในเครื่องบิน และต้องการจะมีโต๊ะแบบนี้เนี่ย Moto Art นะคะ ได้นำผลิตและก็จัดจำหน่ายตามความต้องการของลูกค้าเช่นกันค่ะ เพื่อเอาใจคนที่รักเครื่องบินจริงๆค่ะ มาถึงข่าวที่สองนะคะ เป็นข่าวคราวของนิทรรศการค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นนิทรรศการของ Street Photo Art Thailand นะคะ กรุงเทพไม่จัดฉากนั่นเองค่ะ เพราะว่าทุกสรรพสิ่งบนท้องถนนเป็นมนต์เสน่ห์ของมหานครนั่นเองค่ะ ซึ่งนิทรรศการอันนี้นะคะเป็นนิทรรศการที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยสำหรับการนำเอาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนที่เราเห็นทั่วๆไปนะคะ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน เราอาจจะเห็นนะคะจากต่างชาติเนี่ยเขามีนิทรรศการในลักษณะแบบนี้เนี่ยและมีช่างภาพในลักษณะแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่สำหรับประเทศไทยค่ะเป็นการรวมตัวกันเป็นครั้งแรกของกลุ่มศิลปินทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะ ที่ได้เอาหยิบยกเอาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะเห็นจนชินตาค่ะ แต่ว่ากลุ่มศิลปินเหล่านี้นะคะ ได้นำเอาเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยเสี้ยววินาทีที่ดีๆนั้นเอามาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ กรุงเทพไม่จัดฉากนะคะ เป็นนิทรรศการที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทย ที่ได้นำเอาภาพถ่ายที่รวบรวมมาจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นจนชาชิน แล้วเราก็เห็นกันได้บ่อยพบกันได้บ่อย แต่ได้มีช่างภาพกลุ่มหนึ่งค่ะที่เรียกตนเองว่าช่างภาพข้างถนนนั่นเองค่ะ ได้มีช่างภาพกลุ่มหนึ่งนะคะที่ได้เฝ้ามองแล้วก็ฉกฉวยเอาเสี้ยววินาทีนั้นมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นผลงานศิลปะ เป็นรูปภาพที่เกิดมาจากความธรรมดาให้เป็นภาพที่ไม่ธรรมดานะคะ ที่แฝงเร้นไปด้วยความเสียดสีสังคม ภาพที่ก่อให้เกิดอารมณ์ขัน การส่อเสียด ล้อเลียนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องราวในชีวิตประจำวันของกรุงเทพมหานครค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะผลักดันภาพถ่ายแนว street photography นะคะให้เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็เป็นที่ยอมรับในวงการสากลและในต่างประเทศค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายนะคะ เอาใจสาวก Apple กันบ้างค่ะ เพราะว่าครั้งนี้นะคะ Apple ได้รับการจดสิทธิบัตรสิ่งที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เป็นนวัตกรรมทางด้าน ไอ ที แต่อย่างใดค่ะ หากแต่ว่านะคะเป็นนวัตกรรมทางด้านสถาปัตยกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ Apple Store ได้ทำการจดลิขสิทธิ์บันไดเวียนกระจกนั่นเอง ซึ่งได้รับการตกแต่งที่เราเห็นกันที่ Apple Store ในเซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะซึ่งสิทธิบัตรที่ Apple ได้รับในครั้งนี้นะคะ ครอบคลุมไปในส่วนของงานออกแบบทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการผลิต การประกอบ การติดตั้ง ในส่วนของวัสดุที่นำมาใช้ทั้งหมดเลยของตัวโครงสร้างของบันไดเวียนในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งบันไดเวียนกระจกที่เซี่ยงไฮ้นี้นะคะ ได้มีการนำเอาวัสดุทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวราวบันได ขั้นบันได ราวกันตกตัวในส่วนของโครงสร้างกระบอก ซึ่งเป็นแกนกลางของบันไดเวียนครั้งนี้เนี่ยทุกอย่างล้วนทำมาจากกระจกทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งทาง Apple Store นะคะได้บอกว่าในอนาคตค่ะจะมีการนำปรับใช้บันไดเวียนกระจก เพื่อนำมาสร้างเป็นเอกลักษณ์ของ Apple Store ในทุกๆแห่งอีกด้วยค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวอัปเดตในเรื่องของ Design สำหรับวันนี้ค่ะ ช่วงหน้านะคะ กลับไปพบกับสองกูรูทางด้าน Design ทั้งอาจารย์ก๊อฟและอาจารย์แปงกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
โอ้โหนะฮะ
ดูสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะ
ดูสดชื่นขึ้นมาทันทีท่านผู้ชมทางบ้านก็อาจจะบอกว่านะให้น้องฝ้ายมาทั้งสี่เบรกเลยดีไหม
จัดทั้งรายการไปเลยดีกว่านะฮะ ไม่อยากดูพวกเราแล้วแหมแหมก็
แต่ไม่ได้เราขอขัดใจนิดห้น่อยเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันดีกว่าวันนี้ผมว่าประเด็นนะฮะสำหรับใครนะฮะที่อยู่บ้านตึกแถว
ไม่ได อืม อืม
นะฮะใครอยู่คอนโดคอนโดต้องดูเลยช่วงหน้า
เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยเอามาฝากกัน
สวน แนวตั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันครั้บ
โอ